สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่สามเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปค่ะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะชาวราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงที่จะได้รับข่าวดีค่ะโชคลาภหรือว่าการเงินหรือว่าการงานเรามาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวค่ะชาวราศีพิจิกดวงชะตาของท่านช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงนี้นะคะการงานการเงินของท่านจะติดขัดไหมโชคลาภของท่านมาจากไหนความรักสุขภาพของท่านล่ะมีอะไรที่จะต้องระมัดระวัง บ้างหรือไม่ท่านจะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ที่สำคัญนะคะช่วงนี้โชคลาภของท่านจะมาจากไหนจะมาจากเรื่องอะไรเรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะเป็นอันดับแรกค่ะช่วงนี้นะคะท่านจะมีโชคมีลาภหรือว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามาค่ะชาวราศีพิจิกการทำงานของท่านในช่วงนี้นั้นใครที่ทำงานประจำจะยังคงอยู่ในช่วงยุ่งวุ่นวายอยู่นะคะงานของท่านจะเพิ่มขึ้นจะมีงานให้ท่านได้รับผิดชอบโดยที่ท่านคาดไม่ถึงท่านจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาหลายครั้งเลยทีเดียวในช่วงระยะเวลานี้ฉะนั้นหากท่านมีงานในมือจงรีบเคลียร์รีบสะสางให้เสร็จก่อนกำหนดเวลานะคะแต่ขอให้มีความละเอียดรอบคอบในการทำงานชิ้นนั้นๆช่วงนี้ท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่ถนัดเป็นงานที่ท่านไม่คุ้นชินจะได้รับผิดชอบงานของคนอื่นเป็นช่วงที่ทำงานไปอึดอัดใจไป ทำงานไปโมโหไปไม่อยากทำแต่ก็ต้องจำใจทำเรียกได้ว่า ปฏิเสธไม่ได้นั่นเองค่ะเป็นงานที่ไม่คุ้นชินทำไปแก้ไขไปช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มักจะนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่จะใช้ไว้วานให้ท่านนั้นทำงานแทนคนอื่นรับผิดชอบงานของคนอื่นหรือไม่ก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนงานเขาล้นมือทำไม่ทันเขาจะเข้ามาขอร้องให้ท่านนั้นช่วยเหลือ ช่วยเขาทำงานก็มีด้วยเช่นเดียวกันบรรยากาศใน ที่ทำงานของท่านจะเป็นแบบนี้เลยในช่วงระยะเวลานี้นะคะช่วงนี้ชาวราศีพิจิกตัวท่านนั้นสติปัญญาเปิด คิดอะไรได้ไวขึ้น จะไม่ค่อยตื้อๆตันๆเช่นที่ผ่านมาช่วงนี้คิดอะไรได้ไวขึ้น หากติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ไวขึ้นง่ายขึ้น ปัญหาจะแก้ไขได้ง่ายและช่วงนี้ตัวท่านเองนั้นไหวพริบดีแก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เก่งนั่นก็หมายความว่าช่วงนี้ท่านจะมีการผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างและท่านจะได้แก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้านั่นเองนะคะใครที่ทำงานเป็นทีมช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยใจกับเพื่อนร่วมงานบางคนนิดนึง ที่พูดมากกว่าลงมือทำเพื่อนร่วมงานคนนี้ไม่ค่อยจะลงมือทำแต่พูดเยอะไปหน่อย แต่ว่าโดยภาพรวมท่านจะเอาอยู่นะคะ งานเยอะก็จริงและวุ่นวายก็จริง สุดท้ายแล้วผลงานจะเป็นที่น่าพึงพอใจของผู้หลักผู้ใหญ่และของตัวท่านเอง ทั้งๆที่ทำงานไปวุ่นวายไปแต่ผลงานกลับออกไปดี นั่นก็หมายความว่าช่วงนี้การทำงานของท่านนั้นยังอยู่ในช่วงที่เหนือกว่าคนอื่น ฝีมือดีกว่าคนอื่น งานออกมาดีกว่าคนอื่น หากท่านค้าขายท่านก็จะขายดีกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิก คนรอบข้างค่ะ มักจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิด โมโห หัวร้อน ทั้งที่บ้านและที่ทำงานเลยทีเดียวนะคะ ขอให้ท่านมีสติช่วงระยะเวลานี้ ควบคุมอารมณ์ให้ดีๆค่ะ อย่าปากไวใจร้อน ได้รับมอบหมายงานอะไรมา จะพอใจหรือไม่พอใจให้ท่านนั้นเงียบเอาไว้ ช่วงนี้พยายามพูดให้น้อยทำงานให้มาก ช่วงนี้ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะไม่ค่อยเก็บตัว ช่วงนี้ท่านจะได้เดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้น จะมีเหตุให้ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่ ถึงแม้ว่าเป็นวันหยุดท่านก็จะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน จะไม่ค่อยได้อยู่กับที่นั่นเองค่ะ จะต้องไปนั่นมานี่เรื่อยเลยตลอดระยะเวลานี้เลยนะคะ และท่านจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆ โดยเฉพาะท่านที่ได้ท่านที่มีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงๆ ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆ เป็นโปรเจกต์ที่มีความสำคัญกว่าเป็นหน้าเป็นตาต่อองค์กรหรือว่าต่อบริษัทของท่าน ซึ่งเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้ท่านได้โชว์ศักยภาพได้โชว์ฝีมือนั่นเองนะคะ บางท่านช่วงนี้จะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ท่านนั้นไม่คุ้นชิน บางท่านก็กำลังยุ่งอยู่กับการศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆ และช่วงนี้คนจะไว้ใจท่าน คนจะชื่นชมในตัวท่าน จะมีคนนำสิ่งดีๆมาเสนอให้กับท่านนะคะ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาส ท่านจะมีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำค่ะ บางท่านได้สินค้าไปวางขายก่อนจ่ายเงินทีหลังก็มี หากท่านนั้นทำมาค้าขายนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เรียกได้ว่าคนจะไว้ใจนั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์นะคะ เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับงานเข้ามา แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ดีมากหรือน้อยจะขึ้นอยู่กับงานที่ท่านทำนะคะ ชาวราศีพิจิกช่วงนี้การงานโดดเด่น ไม่ว่าท่านนั้นจะทำงานอะไรก็ตามค่ะ ทั้งงานประจำและอาชีพอิสระ คนจะจับชอบเอ่อ คนจะจับจ้อง คนจะพูดถึงท่าน ส่วนใครที่ทำมาค้าขายหรือว่าทำธุรกิจนะคะ ท่านจะได้ลูกค้ารายใหม่ ได้ออเดอร์เพิ่ม อาจจะเป็นลูกค้ารายเก่าก็ได้ แต่ว่าสินค้าขายดี มีคนโช-เอ่อ ชื่น ชื่นชอบสินค้าของท่าน เขาสั่งออเดอร์เพิ่ม ขอให้ท่านกระตุ้นยอดขายค่ะ ในช่วงนี้ และให้ขยันทำการตลาด ขยันจัดโปรโมชั่นที่โดนๆ เป็นโปรโมชั่นที่ก่อกิเลส คนเห็นแล้วอยากซื้อ คนเห็นแล้วอยากได้นะคะ ช่วงนี้ท่านจะยุ่งอยู่กับงานจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ชาวราศีพิจิก จะมีเรื่องให้ท่านทำ และมีเรื่องให้ท่านนั้นต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นช่วงที่ทำงานไปวางแผนไปค่ะ ใครที่ทำงานหรือว่าทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีเข้ามา และอยากให้ท่านมองหาช่องทางการทำงานเพิ่มในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าจากนี้ไปนะคะท่านจะมีโอกาสค้นพบสิ่งที่ท่านชอบโดยเฉพาะโลกโซเชียลออนไลน์จะทำให้ท่านค้นพบได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะชาวราศีพิจิกหากท่านสนใจเรื่องอะไรแล้วไม่หยุดอยู่กับที่ท่านจะได้พบสิ่งนั้นๆอย่างแน่นอนนะคะ มันเหมือนกับว่าท่านอยากทำอะไรท่านจะได้ทำนั่นเองค่ะเอาเรามาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะช่วงนี้ชาวราศีพิจิกท่านใดที่ทำมาค้าขายหรือว่าทำธุรกิจฟรีแลนซ์ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปรวมไปถึงท่านที่ทำงานประจำและทำงานพิเศษควบคู่กันกับงานประจำคนที่ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป เหล่านี้นะคะช่วงนี้เงินของท่านจะเข้ามาดีค้าขายผลกำไรก็จะเพิ่มขึ้นซึ่งเกิดจากการที่ท่านนั้นทำการตลาดจัดโปรโมชั่นส่งผลให้ยอดขายเพิ่มขึ้นกำไรก็เพิ่มขึ้นช่วงนี้ค่ะการเงินของชาวราศีพิจิกจะอยู่ในลักษณะได้มาจ่ายไปเข้ามือซ้ายออกมือขวามาไวไปไวการเงินเป็นเงินหมุนนั่นเองค่ะมีเงินเข้าก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายหรือว่าเงินยังไม่มาแต่รู้ละเงินจะมาวันไหนแต่รายจ่ายรอแล้วนะบางท่านเงินเข้ามือปุ๊บก็ต้องนำเงินไปลงทุนต่อนู่นนี่นั่นจะต้องนำไปจ่ายค่านั่นค่านี่และค่าใช้จ่ายภายในบ้านช่วงนี้ก็จุกจิกท่านมีดวงจะเสียเงินไปกับบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอาจจะมีการซ่อมแซมบ้านบ้านมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้และเป็นรายจ่ายที่ไม่จ่ายก็ไม่ได้นะคะท่านมีดวงจะหมดเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพค่ะหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของสมาชิกภายในบ้านบางคนนะคะและบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ท่านจะซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนที่ท่านรักหรือบังเอิญไปเจอสิ่งที่ท่านอยากจะซื้อให้กับสัตว์เลี้ยงที่ท่าน รักหรือว่าเลี้ยงอยู่โอ้ถูกใจน่ารักซื้อเลยก็มีนะคะ ได้จ่ายมาถี่ๆพอสมควรในช่วงระยะเวลานี้เดี๋ยวค่านั่นเดี๋ยวค่านี่และท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ท่านจะได้พูดคุยกับคนที่ไม่ได้เจอกันมานานในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากจะไปนะคะหากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวเข้ามารับฟังแล้ว วิตกกังวลก็อย่างอื่นเลยก็ขอให้ท่านนั้นบริหารเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีๆแต่หากท่านนั้นเงินกำลังจะขาดมือ ท่านจะมีเหตุให้ได้เงินเข้ามือมาและช่วงนี้ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่งท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ อย่าได้วิตกกังวลใจไปค่ะหากเงินขาดมือจะมีเหตุให้ได้เงินช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองอะไรที่ท่านคาดไม่ถึงอะไรที่ท่านคิดว่าท่านจะต้องแย่ท่านจะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยในวันที่ท่านกำลังจะลำบากจะมีสิ่งดีๆเข้ามาจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือโดยที่ท่านคาดไม่ถึงช่วงนี้ท่านมีดวงจะเสียเงินไปกับรถด้วยนะคะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการใช้เงิน ก่อนที่ท่านจะเอฟสินค้าหรือว่าก่อนที่ท่านจะซื้ออะไรมา ก็ขอให้หยุดคิดสักนิดว่าของสิ่งนั้นจำเป็นไหมรอได้หรือเปล่าอ่าโอกาสหน้าค่อยซื้อ หรือว่าเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ คือพูดง่ายๆให้มีสติในการใช้เงิน แต่ว่าเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกยังไงท่านก็รอดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าหากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ท่านก็จะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงิน จะมีคนในบ้านบางคน support เรื่องค่าใช้จ่ายบางอย่างกับท่าน หรือไม่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือท่านในช่วงระยะเวลานี้ หรือ หากท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร ก็จะได้รับการช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นอย่าได้วิตกกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ช่วงนี้ท่านอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้ค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้เจอคนที่ท่านชอบ คนที่ท่านถูกชะตาโดยที่ท่านคาดไม่ถึงค่ะ ขอให้ท่านนั้นเช็คดูให้ดีๆนะคะ หากมีคนเข้ามาว่าเขาคนนั้นโสดจริงหรือไม่ เป็นคนดีจริงไหม แล้วค่อยคบกันไปหรือว่าพูดคุยกันไป แต่ว่าอย่าเพิ่งไว้ใจเขามากจนเกินไปนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่มีครอบครัวค่ะ ช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านระมัดระวังคู่ครองหรือว่าบุตรของท่านป่วยไข้ไม่สบาย และช่วงนี้ท่านและคู่ครองจะมีเรื่องที่คุยกันแล้วไม่ตรงกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันงอนกันอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้น เรื่องอะไรที่คุยกันแล้วมีความรู้สึกว่าเออชักจะใจร้อนเข้าหากันแล้วนะ ขอให้ท่านถอยออกมาก่อน หลีกเลี่ยงการปะทะนะคะ หรือไม่ก็หากโมโหก็อย่างที่บอกถอยออกมาก่อน อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วในช่วงระยะเวลานี้ยังไงซะท่านและคู่ครองก็จะช่วยเหลือกันได้ดีนะคะ จะเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกท่านนั้นทำงานหนักพักผ่อนน้อย ร่างกายอ่อนแอร่างกายเริ่มที่จะประท้วงนะคะ แนะนำให้ท่านนั้นไปพบแพทย์ตรวจเช็คร่างกายบ้างก็จะดีค่ะ เพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่โรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ เป็นภูมิแพ้ต่างๆ ความดันกระเพาะอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบกรดไหลย้อนปวดท้องประมาณนี้ค่ะ เป็นอันว่าในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีพิจิกขอให้ทุกท่านนั้น โชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอให้ทุกท่านนั้นเฮงๆรวยๆและปังๆ สวัสดีค่ะ